วันนี้จะมาทำขนมช่อม,ม่วงดอกกุหลาบแบบใช้พิมพ์ซิลิโคนสำเร็จรูปอันนี้ก็คือแป้งที่กวนได้ที่แล้วเสร็จแล้วนี่คือไส้ปั้นไส้เอาไว้กะให้ได้ขนาดตามชอบนี่คือพิมพ์กุหลาบที่ใช้อันนี้เป็นพิมพ์ขนาดเล็ก3เซนติเมตร วิธีทำก็คือเด็ดแป้งออกมากะให้ได้ขนาดครึ่งหนึ่งของพิมพ์ที่ใช้ทดสอบโดยการใส่เข้าไปจะได้ประมาณนี้ครึ่งหนึ่งของพิมพ์ที่ใช้ครึงแป้งให้กลมครึ่งแป้งแล้วก็แผ่ออก เลือกไส้ไส้ก็ให้ได้ขนาดเท่ากับแป้งแล้วก็หอ่อหุ้มไส้ให้มิดใครจะใช้น้ำมันหรือแป้งนวลก็ได้การติดมือห่อ,อเสร็จแล้วก็คึงนิดหน่อยจับสิจีดขนาดนี้แล้วก็ใส่ลงไปในพิมพ์เอาด้านที่เรียบใส่ แล้วก็ใช้สันมือกดให้แน่นกดลงไปก็จะได้พอดีอย่างนี้อาจจะเกินนิดหน่อยแล้วแต่ขนาดแล้วก็ค่อยๆบีบท้ั้งรอบๆบีบออกไปคว่ำลงก็จะได้ดอกกุหลาบแบบนี้ ถ้าไส่ใหญ่เกินไปก็จะห่อยากนิดหน่อยเราชอบใส่ใหญ่ไม่เป็นไรนี่เอาใส่พิมพ์ได้ก็จะขนาดพอดีพิมพ์แล้เกินนิดหน่อย บีบเบาๆรอบๆเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้ถ้าชอบชิ้นใหญ่ก็ใหญ่ ชิ้นใหญ่ส่วนก้นก็จะเกินออกมานิดหน่อยไม่เป็นไรตกแต่งให้มันเข้าที่แพ่นี้เสร็จ ไเยอะไซเยอะก็จะห่อยากนิดหน่อยรีบให้ลีนิดๆก็ได้จะได้หอด่อง่าย ง่ายๆนี่เดียวใครๆก็ทำได้